สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีกับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันสุดท้ายของวันนี้นะใครที่ไปใช้เราอะไรนะเราคนละครึ่งอ่ะวันนี้ก็รู้สึกจะเป็นวันสุดท้ายนะฮะก็เอามาพูดคุยข่าวผมเห็นหัวข้อข่าวประเด็นวันนี้ไปอ่านข่าวเจอ โครงการของรัฐบาล ขึ้นชื่อว่าโครงการบ้านล้านหลัง นะคือเคยเป็นเฟสหนึ่งเข้ามาแล้ว เห็นบอกว่าจะมีโครงการบ้านล้านหลังของรัฐบาลขึ้นมาก็เลยเขียนคำเตือนว่าระวัง นะครับโครงการบ้านล้านหลังนั้นจะเป็นเครื่องมือของการโกง อันนี้การพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ เนื่องจากว่าโครงการบ้านล้านหลังเฟสแรกเนี่ยนะ นะที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการนั้นเนี่ยนะในรัฐบาลบอกว่าประสบความสำเร็จแต่ในมุมมองของผมนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมีอยู่บ้างแต่อีกส่วนหนึ่งกลายเป็นกลายเป็นว่าเป็นเครื่องมือของกลโกง นะกลุ่มที่ไม่หวังดี อ่าอันนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับมีการแจ้งความที่สภอ.บางพลี จังหวัดสมุทรปราการกรณีที่บริษัทชลธรวิวคอนสตรักชั่นจำกัด นะกับบริษัทชลธรคอนสตรักชั่นจำกัด นะไป ขึ้นโครงการว่าเป็นโครงการบ้านล้านหลังของธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะครับไม่รู้นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงหรือไม่ไม่ทราบแต่ปรากฏว่าบริษัทชลธรวิวคอนสตรักชั่นนั้นเนี่ยนะได้มีการเปิดโครงการที่ ฉะเชิงเทรา มีการเปิดโครงการที่ราชบุรี นะแล้วก็ใช้เครื่องมือก็คืออ้างโครงการบ้านล้านหลังนี่แหละครับ ไปหลอกลวงบริษัทหนึ่งก็แล้วกันนะครับอยู่แถวสมุทรปราการไปสิบเจ็ดล้าน นะตอนนี้คดีมีการแจ้งความที่สภ.บางพลี แล้วก็พนักงานสอบสวนสั่งฟ้อง นะรออยู่ในชั้นพนักงานอัยการก็เจอไปสิบเจ็ดล้านอันนี้ก็รออยู่นะครับว่าคดีนี้ปีกว่าๆแล้วก็เลยถือโอกาสเห็นโครงการบ้านล้านหลังวันนี้ก็เลยเอามาบอกกล่าวท่านผู้ชม ทุกๆท่านด้วยใครที่ไปจองโครงการบ้านล้านหลังต้องดูให้ดีนะครับ นะต้องดูให้ดีว่าเป็นโครงการของธนาคารอาคารสงเคราะห์จริงหรือไม่หรือมีใครไปแอบอ้าง ทราบว่าที่ราชบุรีก็มีปัญหาฉะเชิงเทราเนี่ยนะมีการไปจองที่คล้ายๆอย่างนั้นคือกลโกงของกลุ่มพวกโกงเนี่ยมันก็จะมีวิธีการของเขาเพื่อจะหลีกเลี่ยงในคดีอาญาเป็นคดีแพ่ง นะฮะแต่ว่าประชาชนก็ต้องรู้ทันสำคัญคือธนาคารอาคารสงเคราะห์ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ นะว่าโครงการบ้านล้านหลังนั้นเนี่ยท่านจะต้องเปิดเผยว่ามีบริษัทอะไรบ้างที่ร่วมในการก่อสร้างเพราะโครงการบ้านล้านหลังนี่ก็มีปัญหานะครับคือหมายความว่าโครงการธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาไม่ได้สร้างเอง แต่ไปให้บริษัท อื่นๆเป็นผู้สร้าง สร้างเสร็จแล้วก็เอามาร่วมโครงการบ้านล้านหลัง นะพอเข้าโครงการบ้านล้านหลังก็พูดง่ายๆคือธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นผู้ให้สินเชื่อ นะในราคาหลังละไม่เกินหนึ่งล้านบาท แต่กลุ่มผู้ที่ไม่สุจริตก็จะใช้วิธีการเหล่านี้แหละครับนะอาศัยโครงการของรัฐบาลนะหรือโครงการอาจจะไม่รอบคอบพอในการที่จะปกป้องประชาชนได้กลายเป็นเครื่องมือของการหลอกลวง อันนี้ยืนยันได้นะครับเนื่องจากว่ามีคดีอยู่ที่สผอ.บางพลี นะแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทชลธรคอนสตรักชั่นกล้าพูดชื่อได้เลยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะถูกหลอก นะไปจองโครงการบริษัทนี้แล้วนะยังไม่มีความคืบหน้าแต่เท่าที่ผมติดตามนะครับ บริษัทนี้ไม่มีความคืบหน้าแต่เดิมเนี่ยเป็นชลธรคอนสตรักชั่น ต่อมานะก็พอไปวางแผนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอนสตรักชั่นวิว อ่าหลังจากนั้นเป็นคอนสตรักชั่นวิวป๊อปไปตั้งบริษัทใหม่เอาบริษัทนี้แหละครับไป หลอกสตังค์เขา แล้วสุดท้ายก็มาจดชื่อในนามบริษัทเดิมชลธรคอนสตรักชั่นครับอีกโอ้มีความซับซ้อนค่อนข้างสูงนะวันนี้ก็เลยเห็นข่าวก็อดที่จะเอามาเตือนพี่น้องประชาชนไม่ได้ในรัฐบาลบอกว่าช่วงนี้ถังแตกไม่ใช่เลยครับ <laughs> พยายามจะเก็บภาษีพยายามจะขยายฐานภาษีจากกลุ่มอินเทอร์เน็ต นะกลุ่มที่ผู้ค้าออนไลน์กลุ่มประชาชนที่เป็นฐานในเรื่องโครงการต่างๆนี้เห็นบอกว่า ห้าถึงเจ็ด แสนราย นะอันนี้ก็เป็นมาตรการของรัฐในการเรียกเก็บภาษีก็คงไม่นานหรอกครับผมบอกแล้วว่ารายการ โครงการเรา เราทั้งหลายแหล่นะ เราช่วยกันเรารักกันคนละครึ่งสุดท้ายฐานภาษีเหล่านี้แหละครับจะเป็นฐานในการคำนวณของสรรพากรหนีไม่พ้นครับ นะหนีไม่พ้นน้ำมันวันนี้ก็แพง นะเวลาลงเนี่ยลงทีละสิบยี่สิบสตังค์ฮะแต่เวลาขึ้นทีเนี่ยอ่าอย่างวันพรุ่งนี้มั้งนะขึ้นอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ สตังค์นี่แหละคือปัญหาของรัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ผมบอก ฝากไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วว่าวันนี้เศรษฐกิจจะแก้ได้ท่านต้องไปมองที่ดอกเบี้ยครับ ถ้าตราบใดดอกเบี้ยยังสูง นะฮะไม่มีทางครับ ธุรกิจฝ่าฟันไปไม่ได้วันนี้การกู้ยืมเงินธนาคารดอกเบี้ยร้อยละห้าเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับ คือใครกู้ดอกเบี้ยมาร้อยละห้าต่อปีเนี่ยก็ยังไม่รอดนะณเวลานี้กู้มาเพื่ออุดเท่านั้นเองแต่จะก่อให้เกิดรายได้หรือมาสร้างเพื่อที่จะให้กิจการนั้นโตไม่มีสิทธิ์ครับดอกเบี้ยวันนี้ต้องร้อยละสองอย่างเต็มที่นะ รัฐบาลต้องแก้ปัญหาในลักษณะอย่างนี้ นะจะไม่อึมครึมตีขลุมไปเรื่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆปัญหาก็ทิ้งไปเรื่อยๆและการเจ๊งก็เจ๊งไปเรื่อยๆ นะวันนี้ธุรกิจต่างๆถ้าตราบใดดอกเบี้ยยังแพง นะไม่มีทางครับ และสำคัญคือผมบอกแล้วว่า ประเทศไทยจะอยู่ในภาวะเงินฝืด ภายใต้ของโลกเงินเฟ้อผมพูดอยู่ตลอดนะครับ นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยเศรษฐกิจโตไม่ได้เพราะผู้นำเป็นอย่างที่มันเป็นอยู่ นะแต่ เศรษฐกิจโลกเขาจะโตเร็ว เนื่องจากว่าวิชั่นหรือภาวะผู้นำหรือวิธีคิดของผู้นำเขาเหนือกว่าประเทศไทยเยอะ เพราะฉะนั้นจะกลับกลายเป็นว่าหลังโควิดเนี่ยนะประมาณปลายปีนี้เนี่ย ประเทศไทยจะยิ่งแย่เพราะเศรษฐกิจ จะแย่หนักๆไม่มีใครประเมินนะครับว่าประเทศไทยนั้นภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นไม่มีทางหรอกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ใช้วิธีการแจก ไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่สามารถกระตุ้น จี ดี พี ได้ นะนี่ขออนุญาตวันนี้คุยแบบนักธุรกิจกันแล้วกันเพราะเริ่มต้นที่บ้านล้านหลัง นะบ้านล้านหลังดีครับ ให้ขยายอสังหาริมทรัพย์ส่งเสริมอสังหาริมทรัพย์ดีครับแต่ว่าการส่งเสริมอย่างบ้านล้านหลังเนี่ยนะก็ไปส่งเสริมในส่วนของธนาคาร และหมู่บ้านจัดสรรเยอะแยะมากมายครับเจ๊งกันเป็นแถบๆนะการกู้ เพื่อซื้อบ้านณเวลานี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมาก รัฐบาลบอกว่าโอ้ยพยายามช่วยพยายามช่วยลองไปกู้ดูสิครับ วันนี้ถี่ยิบนะในการที่สกรีนคนในการซื้อบ้าน ในการสกรีนสินเชื่อ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจประเทศไทยฝืดแน่นอน คำว่าฝืดนั่นหมายความว่าเงินไทยจะเล็กครับเพราะเงินมันฝืดเงินไม่มีแต่เพราะว่าตลาดโลกเขาโต เพราะเนื่องจากว่าประเทศของเขาสามารถฟื้นเศรษฐกิจได้เร็ว ก็กลับกลายเป็นว่าแกลบหรือช่องว่างระหว่างเงินประเทศไทยกับต่างประเทศจะห่างกัน ก็จะกลับกลายเป็นว่าเงินต่างประเทศมีค่ามากนะเงินมันเฟ้อแต่ประเทศไทยไม่มีเงิน นะอันนี้ก็คือปัญหาของประเทศผมก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร นะมาตั้งโครงการบ้านล้านหลัง นะระวังนะครับ ตั้งมาเพื่อเป็นกลโกงของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตั้งมาเพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งของโครงการใดโครงการหนึ่งอันนี้ไม่อยากเจาะจงนะครับแต่มีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่านำโครงการบ้านล้านหลังของรัฐบาลนี้ นะไปเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงประชาชน นะชัดเจนคือแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บางพลีขึ้นอยู่กับอัยการแขวงจังหวัดสมุทรปราการครับ นะอันนี้ก็ฝากประเด็นเอาสั้นๆวันนี้ท่านผู้ชมครับ อ่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นนักผู้สื่อข่าวยกขาไขว่ห้างพวกเขาก็หมั่นไส้กันเป็นแถบๆนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ขออนุญาตเข้าเวลาแบบสั้นๆกับท่านผู้ชมนะครับก็ฝากประเด็นไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ